สร้างศาลเสร็จแล้วจากเยอรมันเนาะ
สวัสดีครับผมแมงทัพภูชาแนลนะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับเนาะพี่พบกับพี่แหม่มนะครับ FC จากเยอรมนีนะ อยู่กี่วันเนี่ยนะครับเนาะ
เขาอยู่กี่วันนะ
เป็นกางเกงใน
อยู่กี่วัน
สิบกว่าวันอะ
สิบวันนะครับ ตอนนี้เก็บข้าวของแล้วครับเนาะ
มาได้สี่อาทิตย์
มาได้สี่อาทิตย์นะฮะ แล้วก็ไปแค่ชั่วคราวนะฮะ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่นะฮะ
ไม่ถึงสองวันแล้วก็มา
เดี๋ยวบอก
ใช่นะฮะ ไม่ถึงสองวันก็กลับมานะฮะนะครับ ก็เก็บข้าวของแล้วนะฮะ
ลาแล้วนะกกอก
อ่า นะครับ
แล้วก็จะเอาหอยมาให้เจาะ
อ่านะครับ
หอยอะไร
อันนี้มันเจาะหอยได้ใช่ไหม
หอยอะไร
ฮะ เจาะหอย
นี่นะครับ ก็เจ็บกระเป๋าแล้วนะครับ บอกว่าพี่ว่าว่าลาแล้วนะกกกอกนะครับ
ลากกอก
อ่า นะครับ
ขึ้นรถเนี่ยทำไม
นี่นะครับ
ลานะกกอก
ลาแล้วนะกกกอก
เยอะเหมือนกันนะมาแค่อยู่แป๊บๆก็ได้
เออ
ไม่รู้ซื้ออะไรเยอะแยะ
อันนี้ของอ่า
มากมาย
แม่มาตอยเขา
อันนี้ของซ้อนในซอปะ
นี่นะครับ
เสียใจนะคะ มียี่ห้อ
โอเคเขาไม่มาต่อยเขาจะไปซื้อเขาบอก
ใช่
นี่นะฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
กระเป๋ามีหมวกอะไรต่างๆนะครับผม
น้ำยาไอ้นั่น เอาตีหมูหวีเอง
นี่นะครับ
หวีเอง
รอนี่
อันนี้
มันจะเจาะเอาน้ำให้
นี่นะฮะ ก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของนะครับเนาะ
เอาไว้เราเอาไปเอาไปเมืองนอกบอก
ใช่ อันนี้จะเอาไปเมืองนอกด้วย อันนี้เจ้าสมบัติเจ้าอาจารย์
อันนี้จะไป
ใส่ปลาร้ามา
กลับไปที่เยอรมนีนะฮะ
อันนี้เอาไปเมืองนอกบอก
อันนี้บินสายตรงไปที่เยอรมนี
ใช่ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
เยอรมนีเลย
อันนี้เอาในซอไปล้าง
อ่าอ่านะครับนะครับบ้านนี้ก็ล็อกไว้นะฮะ คนอื่นเขามาเช่านะฮะ FC
เก็บไว้ในรถใช่ไหม
รายวันนะครับ
อืม
เอาหมูมา
เอาตี
ไว้ที่ใครจะเอาไปด้วยอุบาอุบา
บ้าไม่ของมาของอร่อย
ของอร่อยเลย
อุบาเดี๋ยวไปเก็บของให้หมดก่อน
อันนี้ปลาร้าใส่กล่อง
อ่า
ไหนปลาร้า
มาลาใส่กล่อง
ปลาร้า
นี่แหละปลาร้า
ของอร่อยของ
นี่ก็ปลาร้า
ไหนปลาร้าโอ้มะม่วง
อืม อ่า
ม่วง
หากล่องใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอ
นะฮะโอเค
นี่ไงกล่องพัดลมไง
อืม
พัดลมเอามาไว้นี่อยู่แล้ว
อุ้ยหนักจังเลยอะ
พัดลมเอาไปอะต่อย
หลังจากที่ทำสารทำอะไรเสร็จ
เอาไป
ถ้าลมจะเอาไป
เรียบร้อยนะครับเนาะ
ถ้าลมจะเอาไปไว้ที่ทำงาน
หลังจากไหว้ศาลแล้วนะฮะเนาะ
เอามาขามเองเนี่ยเขาถึงฝากให้เองเนี่ย
คนละถุงบอก
เอาไปขึ้นรถให้เขา
เอาไป
อืมครับ
ไว้หลังรถจะเปียกไหมล่ะ
เบอร์เอาไว้หน้ารถนั่นแหละอยู่กันสองคนก็ไว้ใต้ตีนก็ได้
ประสอบเป็นคนช่วยเลยฮะสิ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเปียกขึ้นมามันไม่อร่อยนะ
อืม
มันบดแซ่บ
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
มันแบบไม่น้อย เดี๋ยวไปเอาของได้ให้เสร็จก่อน
อ่าของนะฮะอืม
เดี๋ยวลาให้หมดก่อน
เอาอูไปฝากแฟนนะเนี่ย
ฮะ
อูไปฝากแฟนก่อน
นั่นไงนะนั่นน่ะ
อืม
ที่ใส่ปลาร้าน่ะ
อะไรครับกล่องอะไร
กล่องน่ะ จะได้หลายอย่าง
กล่องอะไรครับ
นะครับ
ไม่รู้กล่องอะไรไม่รู้เนี่ยใส่ได้
ก็เจ็บคอเจ็บข้าวของอยู่นะฮะ FC เจ็บเสื้อผ้านะฮะอยู่อืม
ไม่มีติ๊บเลย
จิ๊บอะไรเหรอ
ติ๊บให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วร้อยหนึ่งอ่ะ ตื่นสายก็ตื่น
ให้ไป
อืม
สาย
อ่าตื่น
ให้ไปอีก
ให้มาช่วย
สายละ
ให้ร้อยหนึ่งแล้วยังจะมาเอาอีก
ให้ไปให้ให้ไปสองร้อย
อ้าว
อ่าเจ้าคุณ
แล้วให้ ให้ไปอีกร้อยหนึ่งเจ้าคุณได้ร้อยเดียว
น้องมาริโอ
เออบอกให้ตื่นตีห้าหกโมงมาช่วย
อย่างนี้โดน
ดึงไฟก็ไม่ตื่นอ่ะ จะเอาอะไรอ่ะ
อืมอ่า
ไม่มีใครปลุกครับ
เออ
โอ้ยแล้ว
เราก็ตื่นสายเนาะอ่า
ก็ไม่ได้เสียใจด้วย
แม่อย่าลืมว่าอย่าลืมเอาเบอร์โทรเนอะ
ไปโทรไป
อืม อย่าลืมเอาเบอร์โทรปสเด้อ
อะไรไปซ่าไปเปิดไว้ทำไมอ่ะ
อะไร
ลำโพง
เออเดี๋ยวช่างตั้มเดี๋ยวเอามามาเอามันหนักนะเนาะ
ใช่
ฮะพี่ผมก็จะ
ยังไงรถบัสมาแล้วทุกคนดันสตาร์ทไม่ติดผมว่านะสตาร์ทไม่ติดแล้ว
กลับ อ่า นะฮะเก็บของเก็บอะไรแล้วนะฮะ
อ่าเนี่ยยกลงไปเอาไว้ข้างหลังเนี่ย
อ่าเอาเก็บอันทางนี้เหรอ
เตรียมเน้นไว้ขึ้นรถ
ฮะ
เนี่ยเอาวางไว้เนี่ยแหละ เดี๋ยวรถมาจะขนขึ้นรถ
อ๋อ
รถบัส
แม่น
อันนี้คือย้ายที่จากขึ้นจากนี่ไปรถบัส
เออ
อ๋ออันนั้นรถบัสทำเสร็จแล้ว อ๋อ โอเคฮะ ประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะติดอันนี้ให้ใหม่
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเสาขึ้นรถ
ก็เตรียมของว่าที่จะ
เออ
ย้ายขึ้นรถบัสนะฮะ FC รถบัสจะจะเข้ามาจอดตรงนี้นะฮะ FC
มันหลุด
อันนี้เอาไว้ไปกินกรุงเทพ
อ่า
เอามา
อ่า พี่ภพก็กลับนะฮะ
ไว้ได้กิน
พี่แหม่มก็สายตรงจากเยอรมนีไปแค่ชั่วคราวนะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ลากกกอกไปประมาณสักกี่วันดีอะ <laughs> นะฮะ
มาวันไหนก็เห็นวันนั้นละ
อ่า มาวันไหนก็เห็นวันนั้นนะครับผม
ไปโอ้ไอ้นั่นเอาน้ำเอาน้ำแดงไปเก็บเร็ว เอาน้ำแดงไปปิดฝาไปเก็บใส่ถังแข็งมันยินเร็ว
น้องมาริโอ
เร็วมาเอาไป ช่วยกันเก็บน้ำแข็งน้ำเขิงน่ะ
น้ำ น้ำแข็งแล้วก็ไอ้นั่นน่ะเหล้าขาวน่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้น้ำขวดน่ะเอาฝาไปปิด
อืม
เหล้าขาวไปเอาให้ลุงหวาง
เร็วเอาฝาไปปิดเอาแล้วก็เอาถุง
หวาง
อ่า
ไปใส่เอามาเก็บไว้ในบ้านเร็วๆ
ครับก็รอรถบัสนะฮะ เพื่อที่จะ
ขนย้าย
ย้ายของอ่า เตรียมย้ายที่อยู่ใหม่นะ FC อ่า
แง่ที่อยู่ใหม่ไปนอนรถ
อ่าไปนอนรถนะครับ เพื่อที่จะการทำงานก็จะได้เรียบง่ายนะฮะ การนวดอะไรเนี่ยเนาะ
ใช่
มีนวดบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ไปขนครบรองเท้าเขา
อืม
เอามาใส่หลังรถไว้
อ่านะครับผมนี่นะครับ
อาตีรองเท้า
รองเท้านะฮะ
รองเท้ารองเท้าครับ ลองเกิบครับ
มาแป๊บเดียวเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ
อืม
เอานี่เองจะไปไว้ใช้กรุงเทพป่ะนี่
อ่า นี่นะครับ
มามาโคตรแพงเลยอ่ะ
น้ำมันแพงเหรอ
แพงมาก
แพงนะฮะ น้ำมันแพงนะฮะ FC
น้ำมันรถด้วยก็แพง
อืม อืม
น้ำมันพืชก็แพง
แพงนะครับผม
แพงแพงแพง
กระมังเดี๋ยวไปไว้ในห้องน้ำกับถัง
อืมอืมนะฮะ
เอาไว้ให้เขาใช้
ก็เตรียมเก็บข้าวของนะฮะ
กระมังไปไว้ให้เขาใช้
ในไม่อยู่บ้านเหรอเนี่ยฮะ อยู่นะ แต่ว่าปิดบ้านเงียบ ไปไหนนะอ่านะครับ
จะล้างรถ
นี่นะครับนะก็เก็บข้าวของเจียร์ข้าวของ
ไหลน่ะ ไปในร่องนั่นน่ะ
ที่เก็บนะฮะ
นั่นน่ะมันไหลไปร่องนู้นนะคนลื่นนะคนจะค่อยไม่ได้มาล้างตรงนี้นะรถน่ะน้ำมันไหลเป็นทางยาวเขาไม่ให้ล้างไปไปไปเก็บขวดก่อนนะช่วยกันก่อนมา มาเลยมาเลยมาละเอาไปแช่ถังเอาไปแช่ถังน้ำแข็งไว้เร็ว
อยู่บนรถ
ไม่มีใครกินนะไม่แต่พวกเองนะกินนะ
ก็เอาโยนเอาไว้บนรถนะฮะ ของพวกนี้นะฮะ FC ของเหล่านี้นะครับ
มีอีกผ้าห่มผ้าห่ม
อ่า อ่าผ้าห่มผ้าห่มนะฮะ
ระวังของไปเริ่มต้มต้มต้ม
ของแจกไม่มีหรอก
อ่า
ต้มต้มต้ม
ฮะโอเคนะครับก็คือ
แค่นี้แหละขนาดถ้ามาอยู่โรงพยาบาล
ย้ายของขึ้นบนรถนะครับเนาะอ่า พี่แหม่มก็จะกลับนะฮะกลับจากเยอรมันนะครับเนาะแต่พี่พกก็จะแยกตัวออกจากพี่แหม่มคือกลับกรุงเทพนะฮะ FC
ฮะ พี่แกก็จะไหว้ให้ทั้งต้อมเข้าไป
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะ.
เดี๋ยวให้เขามารถเสร็จถ้ารถเสร็จก็ให้เขาไป